ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคนค่ะ แดดอีดีว่ะ วันนี้ก็มาขัวหอยค่ะ นี่มาขัวหอยกับน้องยุ้ย เหมือนเดิมไปไหนก็ไปด้วยกันค่ะ
มาเด้อจ้ามาคั่วหอยจ้า
ขัวเป็นหรือเปล่าวะเนาะ
คั่วหอยคั่วหอย หอยทำไมน้อยจังอะย่า
อืม
ทำไมตัวน้อยจังอ่ะ
แม่นบ่ <coughs> สุน้อยแต่ว่า
มันอ้วนใช่ไหม
อ้วนเลยเฮ้ย
นี่นะ
เออ
หอยใหญ่ไม่มีหรอ
หัวลงมาทางนี้
เนี่ยทำไมอ่ะ
นี่เท่านี้นี่นี่หอยนี่นี่นี่
อ่า
อันนั้นมันหอยหอยอันนั้นได้เมื่อกี้นี่
หอยเชอรี่ ก็ให้เขาตำมะฮุงไงย่า
มันน้อยโคตรเอาหน่อยชิ้นใหญ่ๆนะ
ใช่เหรอ
อืม
อันนี้ทำนี่เหรอ
ใส่ทานเยอะค่ะ
ผสมผสานกันไปโลด
โอ้โหดีย้อย
อือหือ ทำไมละย่าได้หอยใหญ่อ่ะ ตายสโลเลยเนาะ หนูเคยหอยนะหนูเคยคั่วคางโพนหนูนะหอยใหญ่อยู่ มันคือหอดแต่มองนั่น
มองใด
ข้างเคียงหนูนะ
จะพุ่นบอก
อืมมองเอ้ย
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปใจเย็นๆ
<coughs> มองอันนั้นนะย่า มองอะไรนะ มองเทียงนะมองกกมะขามนะ มาคั่วทุกปีเลย
เราครัวตรงนี้ก่อน มันมีอยู่นะ
อืมมันน้อยวันนี้
น้อยก็ไม่เป็นไรมันแหนมใน มันอ้วน
หอยเชอรี่ได
บอก หอยเชอรี่ตรงนี้คือเยอะมันไปไหนหมดวะ ตอนเรามาเก็บนะ
ไม่รู้ว่าไปไหนหมดไม่รู้ ไม่ผมไม่เห็นเลย
อืมหอยผมอ่ะ อืม
แต่หอยเชอรี่ข้างบน
หอยเชอรี่อยู่นาอายมกับบ่แค่อย่าไปคนนาอายมนะมองเขาเก็บผักนะ
อืม
มองอีแย้มถูนะ
อืม
โอ้โห น้องจะน้อง น้อง
อืมใหญ่อ่ะ
เอาไปเป็นขวัญกระหมูกกันปะ
อืมเป็นขอนเป็นคอนตะกร้า
นี่ยุ้ยอารุณนี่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 อารุณนี่
อืม
หอยเชอรี่เด้อ
อืม
นี่อารุณนี่ ก็ยังมาดูใช่นะหอยเชอรี่นะ พี่ชัวลงมาพี่ก็ หอยหอมอันนี้ หอยหอมเคยได้กินไหมวะ หอยหอมไม่ดูเลย
ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมนี่
ได้อร่อย
หาแต่ให้ข้าวว่าเจ้าของบ่ได้ให้คุณกิน
อ้าวก็ได้ก็เดี๋ยวจะไปกินส้มตำเขาเนาะอีนี่
บ่ได้ไปแกงออม
เอาลงมาลงกระยังนะ นี่หอยขมเลยเอาไป อันนี้ก็ได้
ไม่หอยอะไรฮะ
หอยหอมหอยหอม
ทำไมมันอยู่อยู่นี้ได้อะ
อืม
อืมนี่หอยทั้งหมดนี่ น้อยน้อย <laughs> ตายคาโล
ตาก็จะต้องเอาเอาไอ้ถู
เนี่ยอยู่ได้ยัง ได้แล้วหอยหอมหอยหอม ไม่ค่ะ
จะไปเอาอีคิงก็เอาไปให้มันกินส้มตำมันพร้อมมือแรง บ่ยุ้ย
อืม
พี่เกดบอกว่าน้องยุ้ยน่ารัก
อืม
เวลาทำอะไรให้ยาย น้องยุ้ยก็ไม่เกลียดน้องยุ้ยน่ารักคนชมเมื่อเช้า โอ้ยบางคนเด้อมันโบทำมันก็โบทำได้ยายวะ
อืม
มันเป็นบางคนเด้อ โบแม่นมันที่ทำเบิดทุกคนเด้อ ทำเบิดทุกคนก็ โยมันก็เมื่อยแล้วนอนยุ้ย
อืม
ดูยากคือได้แต่หอยขมแต่ว่า
อันนะ
อีหลีนี่ ดูย้อยเลยเอาละ
ลูกหอยหอมน้องหมดย่านี่น่ะ แสดงว่ามันอยู่อันนี้เนาะ
ยากคือฝีมือดีแท้วะ ไม่อยากได้แต่มันก็ได้ไหม รักแท้
อันนี้มันเข้าเบ้าหรือมันทราย เข้าเบ้า จะได้ซื้อเสียมน้อยคือยาเนาะ
คือ
อักษรคุณเห็นรู้แล้วคุณหอย
ดีจ้ะ
ยิ้มเสือ อารมณ์ดีที่น่า ไม่เกณฑ์มาเด้อจ้า คั่วหอยคั่วหอย
ค่ะ อายุ หอยกะ
หอยหอยหอย
นี่ค่ะหอยน้องยุ้ย
หอยหนูนั่นน่ะ
จะไปขุดลึกไหมเอาแสะๆนะ นั่นเพลยจ้ะ
มันขี้หิน
ก้อนหิน
โอ้ยเขียวเด้
ของคุณยายค่ะ โอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยค่ะ
นึกว่ายา